Yeah, my yeah. My, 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 my,
Edife.
my, my, yeah. My, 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 yeah.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับเป็นรถตักไซส์หนึ่งคิว หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง คิว กับ หนึ่งจุดห้า คิว นะครับ จะเป็นตัว เก้าหนึ่งหก แซด กับ เก้าสองหก แซด นะครับ สองคันนี้เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้จะพามาดูมาเทียบขนาดกันนะครับ ว่าความแตกต่างของเขามันมีอะไรบ้างนะครับ นะฮะ เก้าหนึ่งหก แซด คันนี้นะครับ ตัวเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว เก้าสองหก แซด คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมรายละเอียด detail ลึกๆทีละคันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบตัวกันนะครับ นี่ครับ สภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นรถหัวเก๋งใหญ่ทั้งสองคันเลยนะครับ นั่งได้สองคนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ เก้าหนึ่งหก แซด ก่อนนะครับ คันนี้นะครับ เก้าหนึ่งหก นะครับ นี่นะครับ ไปดูรอบตัวก่อนเลยนะครับ เก้าหนึ่งหก แซด CATERPILLAR นะครับ ไปทีละคันนะครับ เมื่อกี้นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เนื้อยังเต็มๆอยู่นะครับ สภาพยางก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ คันนี้นะฮะ เก้าหนึ่งหก เลี่ยมดีนะครับ เกียร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะครับ ชุดเกียร์เขานะครับ แรงดีนะครับคันนี้ นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ของแคทนะครับ นี่ครับ เลี่ยมๆแห้งๆนะครับ หัวเก๋งใหญ่ นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับ แห้งดีนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูหัวเก๋งด้วยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากดูวิดีโอการทดลองการขับใช้งานของคันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ทางไลน์ทางเบอร์โทรเช่นเดิมนะครับ รถที่ร้านเราจะมีรายละเอียดรูปละเอียดนะครับทุกคันเลยนะครับ วิดีโอรอบคันรีวิวรอบคันนะครับสวยๆนะครับ แล้วก็วิดีโอการขับทดลองใช้งานหน้าร้านนะครับ ลองขับที่หน้าร้านเลยนะครับ นี่ก็ชุดเกียร์ของเขานะครับ หน้าฝักหลังบิดขึ้นบิดลงนะครับ นี่ครับภายในหัวเก๋งเขานะครับ พื้นที่ก็จะกว้างขวางมากนะครับ เป็นรถเก๋งหัวใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคันเก้าสองหกกันต่อครับ สภาพยางก็พอๆกันนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ แขนเต็มๆเลยนะครับ หัวเก๋งใหญ่เหมือนกันครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อนครับ เลี่ยมนะครับเลี่ยมดีนะครับ คันนี้นะเครื่องสามสองศูนย์สี่นะครับ แคทสามสองศูนย์สี่นะครับเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ เครื่องไดเรกธรรมดาดูแลง่ายนะครับ ดูสภาพยางเขาครับ โอเคคู่เลยนะครับสองคันนี้ถือว่าสวยนะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับสองคันนี้ครับ สภาพใช้ได้นะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ แห้งๆเลยนะครับ เครื่องสี่สูบเทอร์โบ แขนเต็มๆนะครับไม่ได้มีร้าวนะครับไม่มีรอยรั่วร้าวนะครับ หัวเก๋งใหญ่ สภาพถือว่าใช้ได้นะครับ น่าเล่นนะครับน่าเล่นนะครับสองคันนี้แนะนำนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ครับสองที่นั่งเหมือนกันนะครับหัวเก๋งใหญ่ ก็ภายในคล้ายๆกันเลยนะครับสองคันนี้นะครับ สวยนะครับสวยนะครับคันนี้เก้าสองหกนะครับ เก้าสองหก แซด คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากลองรถนะครับ อยากลองมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวอัดส่ง location เอ่อร้านหน้าร้านให้นะครับ นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ แปดโมงถึงห้าโมงนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครท่านใดนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้อัดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ